อนุมัติงบ 1,400 ล้านช่วยผู้ปลูกมันสำปะหลังได้รับความเสียหายจากโรคใบด่าง สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะจ้า อนุมัติงบ 1,400 ล้านช่วยผู้ปลูกมันสำปะหลังได้รับความเสียหายจากโรคใบด่างนะคะ อันนี้MaeGaiเห็นว่ามีความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะจ้าเนาะ MaeGaiก็เลยนำมาเสนอนะคะ MaeGaiก็ขอขอบพระคุณเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ ที่แจ้งข่าวให้ทราบนะคะ ค่ะวันที่ 15 ตุลาคม 63 เวลา 15:58 น.นะคะ นบมส.เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่ได้รับผลกระทบจากโรคใบด่าง 1,400 ล้านบาท พร้อมเร่งเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบต่อไป นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการมันสำปะหลัง หรือเพื่อนใช้ตัวย่อว่านบมส.นะคะ ครั้งที่ 3/2 2563 เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 63 ที่ผ่านมา ที่ประชุมก็เห็นชอบอนุมัติช่วยเหลือโครงการแก้ไขปัญหาโรคใบด่าง ในมันสำปะหลัง ที่ขยายพื้นที่ไปแล้วจาก 22 จังหวัดเป็น 26 จังหวัดนะคะ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายประมาณ 3.2 แสนไร่ โดยอนุมัติวงเงินช่วยเหลือประมาณ 1,400 ล้านบาท ในกรอบระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 63 ถึงเดือนกันยายน 2564 เป้าหมายช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากนี้ก็จะนำมาตรการช่วยเหลือดังกล่าวเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบในการช่วยเหลือต่อไปนะคะ นอกจากนี้มอบหมายให้คณะกรรมการ ให้กรมการค้าต่างประเทศพร้อมกันประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควบคุมการดูแลนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างใกล้ชิด และส่งเสริมการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรในการซื้อท่อนมันสำปะหลังที่มีคุณภาพ และได้รับการรับรองจากหน่วยงาน เพื่อป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคใบด่าง พร้อมกันนี้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ก็จะได้รับเงินชดเชยนะคะ สำหรับการทำลายมันสำปะหลังที่ติดโรคใบด่างโดยครอบคลุมทุกพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายและที่ประชุมยังเห็นชอบให้คณะอนุกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการบริหารจัดการมันสำปะหลังระดับจังหวัดให้มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการตลอดอายุตามคณะกรรมการนบมส.เพื่อให้การทำงานได้สะดวกและรวดเร็วไม่ต้องมีการตั้งคณะอนุกรรมการหลายครั้งซึ่งจะมีผลต่อการดำเนินการให้ล่าช้าออกไปและต้องเสียเวลาในการจัดตั้งใหม่ทั้งนี้เพื่อที่จะได้ดูแลปัญหามันสำปะหลังได้อย่างต่อเนื่องทั้งการดูแลราคาและปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเป็นต้นนะคะสำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะค่ะเนาะแม่ไก่ก็สิได้นำเสนอข่าวต่อๆไปขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปและนำเสนอข่าวดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบทั่วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ